มีคนเคยถามมีนาว่า เมืองไหนคือเมืองที่ perfect สำหรับไปเที่ยวและพักผ่อน มีนาว่ามีนาเจอละ และจะพาทุกคนไปดูด้วย 안녕 ค่ะทุกคน เดี๋ยวมีนาจะพาทุกคนนะคะ ไป incheon นะ ทุกคนตอนนี้ energy มีนาค่อนข้างจะแบบ มันเช้ามากเลยนะตอนนี้มีนาก็รอเครื่องอย่างเดียวนะคะ ไม่มีอะไรทำนะ แล้วมีนาก็ง่วงนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาหลีกันแล้วนะคะ มีนาอยู่ที่สนามบิน incheon นะ ตรงที่ดาราไอดอลเกาหลีเขาชอบเดินกันตรงโน้นนะเขาเดินกันยังไงให้สวยอะตรงนี้คือลมมันแรงมากเลย ผมเผ้ามีนาไปหมดแล้ว เดี๋ยวมีนาต้องไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะคะ2คืนแรกนะมีนาจะพักอยู่ที่พาราไดซ์ซิตี้นะ ตื่นเต้นมาก คือแบบมันหรูมากนะคะ ปกติมีนาจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรโรงแรมสักเท่าไหร่นะ แต่อันนี้แบบมันต้องถ่าย มันคือคอนเทนต์ รอดูกันได้เลยนะ ถ้าใครสนใจนะ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มคลิปกันที่ incheon กันได้เลยนะ นี่นะคะทุกคน อันนี้มีนาใส่เป็นเสื้อสูทนะ เพราะว่าอยากใส่ไปถ่ายคาเฟ่นะ แต่ว่าเดี๋ยวคงถอดแหละ เพราะว่ามันร้อนนะ สร้อยคอนะคะ เอเดอร์เลอร์ เสื้อจากเบฟนะคะที่มีนาได้ที่โอซาก้านะ สูทกับกางเกงนะคะของสไตล์นันดะนะ ส่วนกระเป๋าก็พราด้านะคะ ก็เดี๋ยวมีนารีบไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มสายแล้วนะ ทุกคนดูนู่น คนเห็นที่กั้นปะตรงนั้นมันเป็นทะเล เขาบอกว่าที่กั้นไว้เพราะว่ากันคนเกาหลีเหนือข้ามมานะคะ แล้วมีนาเพิ่งดูซีรีส์มานะคะ The Moving นะ กำลังอินอยู่นะโอเค
그대 미소에 난 취한 것 같아. 자꾸만 웃음이 나. 어린아이 장난 같아.
다정한 밤 공기가 적당한 벌 바랬던 말에 다른 음악이 돼
달콤해
그대와
รู้สึกว่าใครมา incheon นะ ควรมาเช็คอินคาเฟ่ที่นี่นะ มันให้ความรู้สึกว่าเหมือนโบสถ์นะคะ โบสถ์เก่า อันนี้มีนาสั่งกาแฟมานะคะ ของมีนาจะเป็นวานิลาลาเต้นะ ในที่สุดก็ได้กินกาแฟ เฮ้ยมันได้อย่างงี้ได้ดิ ส่วนอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น1ใน3เมนู signature ของเขานะ เป็นชื่อโมจิโตะ ไม่น่าไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ ชิม
거리는 둘만의 밤.
เฮ้ย ดี เอ้ย อันนี้ชอบ อันนี้ของมีนาจะติดหวาน อันนี้ไม่หวาน จริงๆมีนาเห็นเมนูนึงนะคะ เห็นฝรั่งเขาสั่งนะ มันจะมีไอศครีมข้างบนด้วยนะคะ อันนั้นก็น่ากินเนาะ มีนาคิดว่ามีนาสั่งดีไหม แต่มีนารู้สึกว่ามันจะเกินไปนะ ถ้าจะกินกาแฟ2 กลับมาแล้ว น่ากินไหม เห็นไหมบอกแล้ว น่ากินมาก
취 한 것 같아.
กิน
자 꾸만 웃음이나
อร่อยจ้า
어린아이 장 난 같아.
กาแฟติมนม อ๋อ อันนี้นะคะเป็น ticket นะคะ รู้สึกว่ามันจะมีอีกตึกหนึ่งข้างในฝั่งนู้นนะ แต่เรากินก่อนจะได้ถ่ายรูปสักทีนะ อันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็น signature เขาเลยนะคะ ก็คือถ้ามาเนี่ยต้องสั่งนะ โอ้นิ่ม มันนิ่มมากเลยอะเข้าปาก แป้งนุ่มมาก หวานนิดนึงนะคะ หอมงานะ แต่ว่าแบบไม่ได้หวานแบบบาดคอนะ อันนี้ต้องสั่งนะ อร่อยชอบ อันนี้ดีกว่า ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ น่าจะราสเบอร์รี่นะ ชีสเค้กหรอ texture มันเหมือนพายนะคะเป็นอันนี้ไม่น่าเฉยๆนะ ลองอันนี้ดีกว่า อร่อยอ่ะอันนี้ครีมเฟรชดีมาก แล้วก็กลิ่นเนยกระเทียม อันนี้อร่อยอันเนี้ยอร่อยไม่นานนะ อันเนี้ยอร่อยที่หนึ่งเลย ต้องกิน ต้องสั่งลองมาเป็นอันนี้ อันนี้มีนาออกมาจากตรงในโซนคาเฟ่นะคะ นี่ก็จะเป็นข้างในจะเป็น Art Exhibition นะคะ รู้สึกว่าข้างในนะคะ จะเกี่ยวกับ sense การสัมผัสนะ
달콤해 그대와 나 한 잔의 sparkling 와인보다 향긋한 그 말 사랑해 이 세상 누구보다 더 마음의
โอ้ ชอบมาก
따 라
ดูดิ
내게 다 가 가 입 맞출래
เท่เนาะ ไม่ได้
생에 태어나도 내 선택은 그대예요.
นิ่มมากเลย นี่เรามาเมืองอาร์ตหรือเปล่าเนี่ย ไอติมหรือเปล่า มันนิ่มมากเลย ไม่เอาหน้าถูเดี๋ยวสิวขึ้นสิวขึ้นแล้ว วิวดีมากเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย ถ่ายรูปตรงไหนก็ได้เลยอะ ไม่ใช่ เออใช่ อุ้ย ดูเคี้ยวดิ โหไม่มองแล้วว่ะเมื่อกี้ทำเสียงมอง เผื่อใครจะตามมาที่นี่นะคะ จะบอกว่าแถวนี้คาเฟ่เยอะมากเลยนะ ก็คือเลือกได้เลยนะ แต่ว่ามีนาชอบอันนี้ แล้วก็คิดอยู่ว่าจะเข้าไปดูอันนี้ดีไหม มีนาอยากได้กาแฟกลับบ้าน แต่มีนาเริ่มหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มาวันหลังแล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อึลวังลีนะคะ มันเป็นหาดที่แบบว่าคนเกาหลีเขาชอบมาเล่นกันนะ ซึ่งถ้าเรามาอยู่ติดทะเลขนาดนี้เราก็ต้องกินซีฟู้ดสีรออะไร แต่มื้อนี้มีนากินหอยนะคะ มันก็มีอย่างอื่นด้วยแหละ ปลาดิบอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามีนาอยากกินหอยนะ โอ้ยรองเท้า เหยียบทราย อุ้ยอ้วนจังวะ แมวโคตรอ้วน อ๋อร้อน
Lights out, I'm your favorite.
หวานมาก อันนี้น่าจะหอยแครงอะ
Added up the signs, it was on the table. Jiving and vibing, bring the beat later. Wanna make it bigger, just a little bit of flavor showing up.
สดมาก มาเกาหลีต้องกินอันนี้นะคะเปาฮื้อนะ
Bitter, meet me in the middle. I just don't wanna settle.
กินเสร็จแล้ว คาเฟ่หนูน่านั่งมาก สวยดูดิ ถ้านั่งแล้วถ่ายรูปอะ อย่าไปกดสิวเองเห็นไหมมันจะบวมเฮ้ยอย่าซูมดิ มันจะบวมแล้วไม่น่าขาวอ่ะ แล้วมันเด่นมากเลยเว้ยไม่เป็นไรหรอก มันเป็นกฎของธรรมชาติของคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ วันนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะ
언제나 함께 있었음
ลุควันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
하니까 Feels like daydreaming 너와 있을 땐 난
อันนี้นะคะมินาก็อยู่สะพาน incheon นะ คือมันยาวที่สุดของเกาหลีเลย ยาวนะคะ 21.48 กิโล ยาวมาก ก็คือทำให้การเดินทางนะคะ จากชั่วโมงกว่านะ เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงนะ สาระมีสาระ
공유해 우리 둘 사이.
ทุกคนตอนนี้มินาก็อยู่ที่ไชน่าทาวน์นะคะ มากินข้าวกลางวันนะ เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าต้องเช็คอินนะ เพราะว่ามันดังนะ แบบวาไรตี้เกาหลี ซีรีส์เกาหลีมาถ่ายกันเยอะ อันนี้นะคะมินาสั่งไปทั้งหมด 3 เมนูนะ ก็จะมีกูมันดูนะ เกี๊ยวซ่า แล้วก็จาจามยอนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอะไรล่ะจำปุ่ง
왔습니다. 짜장면 맛있게 해서 가져왔어요, 사장님. 네.
มาแล้วค่ะทุกคน มันเยอะมาก มันใหญ่มากเลยนะ ดูดิ เยอะมาก ไม่กินนะ ดูดิ นะเป็นคนชอบกินเส้นนะ อร่อยไม่เผ็ดมากนะ ต่อไปเรามาลองของโปรดของมีนานะคะ จะมีคลุกก่อนนะโอ้ยออกแรงกันนะนี่ โอ้ รู้แล้วทำไมร้านดัง คำแรกที่เข้าปาก ซอสดีมาก ร้านนี้มีนา recommend นะคะว่าต้องมานะ แนะนำว่าให้สั่งจาจังเมียนนะคะ อร่อย เดี๋ยวมีนาขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างนอกนะ ตอนแรกมีนาว่าขออนุญาตใส่หมวกนะคะ เพราะว่าคือตอนนี้สิวก็ขึ้นฝ้าก็จะขึ้นนะตอนแรกว่าจะไม่กินถังหูลู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแบบ เด็กวัยรุ่นมันกินกัน ก็เลยกินปะอันนี้ละกัน คนเข้าแถวเยอะ คุณพ่อมีนา อุ้ย เป็นไงล่ะ เจ้าตั้มนิวเป็นไงล่ะ นี่เป็น service นะคะเขาแถมให้นะ หวานหวานแต่องุ่นแบบ องุ่นอร่อยอ่ะอันจริงนะสำหรับเมนานี่พูดจากใจจริงนะคะเมนาไม่ค่อยชอบกินถังหูลู่เท่าไหร่นะรู้สึกว่ามันหวานคือผลไม้มันหวานอยู่แล้วแล้วเราใส่แบบเคลือบน้ำตาลอีกมันหวานกว่าเดิมอ่ะ โอ้ยเปรี้ยวมาก อันนี้ไม่น่ามาคาเฟ่นะคะ เดินมาเนี่ยแหละมันอยู่ใกล้ๆกันนะ ชื่อว่าร้านชานะ ไม่แน่ใจว่าร้านชาเนี่ย มันมีหลายสาขาหรือเปล่า แต่มีนาคิดว่าน่าจะมีหลายสาขานะ น่าจะนะ ไม่ดี อันนี้คนเกาหลีแนะนำมานะคะ มีออนนี่แนะนำมา บอกว่าร้านนี้โอเค เท่เข้ามา ยังไง เท่จังเท่จังวิชั้นนี้ของมีนา แต่เล็กจะนั่งข้างบนนะคะ แต่ว่าข้างล่างดีกว่าไม่มีคน ได้มาแล้วค่ะ ชิม ถามไม่นานนะคะ หวานเจี๊ยบแต่อร่อยดีนะไม่น่าชอบ เราจะไปนั่งรถไฟชมวิวกันนะคะ ระหว่างรอพี่ยองฮามาหานะ
애써 웃음 짓고 있지만
เหมือนอยู่เมือง
다
artist เลยนะทุกคน คือตรงนั้นก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
금 방 이라 도
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น photo spot เนี่ย
ประมาณ 140 ปี ในตอนที่มีการเปิดท่าเรือ สถานกงสุลญี่ปุ่นได้กลายเป็นศูนย์กลาง
문득 모든 게 서럽게 느껴진다면 내게
อันนี้นะคะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นโรงแรมแห่งแรกนะของเกาหลี ที่นี่นะคะก็คือเป็น art platform นะคะทุกคนคือไม่ต้องแปลกใจนะถ้าแบบมันจะมี art เยอะมากสาย art น่าจะชอบก็นี่นะคะเขาก็จะมีแปลนให้ดูเลยนะว่าแบบมันมีอะไรตรงไหนบ้างนะ สตูดิโอหนังสือแกลเลอรี่ artist studio ว่าไปเยอะ ดูดิลึกลับเวอร์ อันนี้มีนามาร้านเป็นเหมือนแบบเน้นไก่ทอดเบียร์อะไรอย่างงี้นะคะ ดังๆนะของเกาหลี เดี๋ยวมีนาถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูแต่ว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายกับพี่เยอะนะคะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยอยากให้ถ่ายด้วยนะเขาต้องการ private นะคะ ได้แล้ว thumbnail เขาต้องการ private นะคะ สปอนเซอร์ ได้เลยนะคะ เฮ้ย Amazing อ่ะ และอยากได้ด้วย มันคือไก่ย่างมีนานึกว่าไก่ทอด ไม่มีไก่ทอดนะ แต่ว่าเอาไก่ย่างมา
속에 날 찾아도 여기서 항상 기다릴게.
ก็มีนาเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวไปเช็คอิน อ๋อ โรงแรม เดี๋ยวให้ดูโรงแรมพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าโรงแรมมันสวยมาก เจอกัน บ๊ายบาย ก่อนจะนอนนะคะทุกคนมีนาถามหน่อย ทุกคนคิดว่าคลิปเนี้ยมันดูแตกต่างจากคลิปอื่นปะ คือคลิปนี้นะคะมีนาลองเปลี่ยนกล้องดูนะ อันนี้นะคะคือกล้อง Sony FX3 นะ คือมีนาอยากลอง full frame บ้างไง ทุกคนคิดว่าไงคะ คือมีนากำลังคิดอยู่นะ ว่าแบบอยากซื้อกล้องตัวใหม่อะไรงี้ แล้วพอดีพี่ๆ Zoom Camera ร้านกล้องสีชมพูอ่ะเขาให้มีนามาลองนะคะ เอาจริงมีนารู้สึกว่าพี่เขาก็แอบป้ายยานะ คือพี่ๆเขาน่ารักมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครจะซื้อกล้องใหม่นะ ก็สามารถไปดูได้ที่ Zoom Camera นะ คืออันนี้นะคะมีนาไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะ แต่ว่ามีนารู้สึกว่าพี่ๆเขาน่ารักดีนะมีนาก็อยากมาแชร์ต่ออ๋อถ้าใครอยากถ่ายคลิปแบบให้หลังเบลออะไรงี้นะมีนาเอา ND ของ H&Y นะคะทุกคนมันเป็น VND นะเอานี้มาลองนะคะมีนารู้สึกว่ามันก็โอเคนะแล้วมันก็ใช้ง่ายด้วยเนี่ยทุกคนมันไม่ต้องใช้ Step Up จริงนะ ก็อันนี้นะคะอยู่ตรงเลนส์กล้องทั้งคลิปนะเคมีนาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอเค ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าพี่ยังห้าให้ Convert Eder นะคะ กับมีนาเมื่อวานนะแสงสวยไหม แต่จะบอกว่าของจริงอะมีนาแสบหลังมากนะ ตอนนี้คือมันแดดมันแรงมาก แต่มีนารู้สึกว่าภาพมันสวยดีนะมาพูดถึงรองเท้ากันต่อ เดี๋ยวมีนาต้องรีบแกะแล้วนะคะ เพราะว่ามีนาสายแล้วนะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรทำต่ออีกเยอะ วันนี้มีไปดูคอนเสิร์ต คอเสียด้วย yes ก็เดี๋ยวไปกันนะคะไม่นานต้องรีบแล้วนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปกันนะคะทุกคน มาดูโรงแรมที่นำพักกันนะ นี่ สวยมาก เอาจริงๆมื้อเช้ามีนาถ่ายไม่ทันนะ คือมันดีมากนะคะมีนาชอบนะ แบบรู้สึกมันอยู่ในวังเกาหลีนะ ห้องน้ำก็ดูเท่ ใช่ ทุกอย่างดูเท่มาก อ๋อ แล้วก็เมื่อคืนมีนามาถึงโรงแรมเมื่อคืนใช่ไหม มีนาก็ออกไปเดินดูอะไรเงี้ย มีนาไปซื้อโอลิฟยังนะคะ ไปเข้าไปที่โอลิฟยังไปซื้อของให้แม่ใช่ไหม แล้วแบบ แถวนี้คืออาหารเยอะมาก มา incheon แล้วก็ต้องมาเซ็นทรัลพาร์คนะคะ เอาจริงโรงแรมที่มีนาพักนะคะมันอยู่ติดกันเลยนะ ก็ส่วนใหญ่ตอนเย็นๆนะคนก็จะมากันตรงนี้เยอะนะ แต่ว่าตอนเย็นมีนาไม่ว่างนะคะมีนาก็เลยมาช่วงเช้าแทน อันนี้เผื่อใครแบบจะมากับครอบครัวหรือแบบมีน้องชายหรือมีแบบน้องๆอะไรมานะ อันนี้มีนาจะนั่งเป็นแท็กซี่ water taxi ของมีนาถ้าบัตรพวกเรานะ บัตรอยู่ที่ 4,000 วอนนะคะ ของเด็กอยู่ที่ 3,000 วอน ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมีนาไปเจอคาเฟ่หนึ่งนะคะ อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไปกันนะ มีนาสั่งมา2อย่างนะคะ ก็จะเป็น hand drip นะ เป็นอันนี้มีนาถามว่ามี recommend ไหม เขาก็ recommend ว่าเป็นอันนี้มา ก็อันนี้ก็ recommend เหมือนกันว่าให้สั่ง น่าจะชื่อ flat white มั้ง
아직 난 몰라요.
อร่อยชอบ
우연 속에 만나지겠죠.
안 돼요, 안 돼요. 서두르진 않을게요.
และแล้วนะคะเราก็มาถึงอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้ก็เป็นร้านดังเหมือนกันเพราะดูจากร้านแล้วนะคะ ก็คือร้านใหญ่นะ มีพี่รุ่นพี่แนะนำมานะคะว่ามีนาต้องมากินร้านนี้นะ นะก็โอเค มาก็มา แต่มันไม่ได้ไกลจากคาเฟ่ที่มีนามานะคะนี่
이 와인에 볶은 소금이에요.
เป็นเกลือสีม่วงนะทุกคน เผื่อทุกคนไม่เห็นนี่จะบอกกิซิมิตาของโปรดมีนา มีนาพยายามทำกินเองที่บ้านละ ไม่อร่อยเลย โอ้ใครมา incheon นะคะ อยากให้มากินเนื้อนี้กันนะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้มีนาวามาที่ฮุนไดพรีเมียมเอาท์เล็ตเนาะ ตอนนี้คนเกาหลีเยอะมาก นี่เข้ามานะคะทุกคนอันนี้ มีนาไปถามพี่พนักงานมาเขาบอกว่าถ้าเป็นต่างชาตินะ เขาจะให้ใบนี้มา มันคือ tax refund นะ หรือพวกคูปองเนี่ยแหละ เนี่ย free gift coupon แบบลดราคานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ว่าไป มีนามีเซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนนะคะ เนื่องในวันคริสต์มาสนะคะ มีนาก็มีโค้ดส่วนลดมาให้ทุกคนนะ ของแบรนด์ Aki From Seoul ของมีนาเอง ซึ่งมาก่อนได้ก่อนนะคะ ทุกคนยังไงก็ Merry Christmas นะคะ แต่ละร้านมีทั้งเครื่องดื่มทั้งแบบพวกแบบร้านต่างๆเลยในนี้ เดี๋ยวมีนาต้องทำเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีนามีไปดูคอนเสิร์ตนะ มันใช้เวลาจากที่นี่ไปดูคอนเสิร์ตนะคะ 40 นาทีนะ ซึ่งมีนาน่าจะต้องรีบเดินดู มีนาไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะ เพราะว่ามันใหญ่แล้วก็คนก็เยอะด้วย เมื่อกี้มีนาเข้าไปแล้วนะคะ ข้างในทุกร้านถ่ายไม่ได้นะมีนาก็จะมาเข้าไปแล้วก็มาพูดหน้าร้านละกัน โอเค ก็เข้าไปแล้วนะ คือถ้าใครชอบเสื้อผ้า New Balance เนี่ยมีนาว่าน่าจะถูกใจนะ มันเยอะมาก และราคามันก็ดีด้วย แต่รองเท้าไม่ น่ามีรุ่นที่แบบทุกคนน่าจะชอบกันนะ มีแค่เสื้อผ้าเนี่ยที่มีนารู้สึกว่าโอเคมัน work หมวกอะไรพวกนี้นะคะมีนารู้สึกว่า New Balance นะมันทำสีออกมาดีอยู่แล้วนะ ก็มัน work นะ เอ้า มาฟรี โธ่ มันเปิดวันที่ 14 จบอาดิดาสก็ได้ ตอนนี้มินายก็อยู่ที่ ink concert นะคะวันนี้เราจะมาดูคอนเสิร์ตกันนะจริงๆนี่เป็นครั้งแรกของมีนานะที่มาดูคอนเสิร์ตที่เกาหลีนะ เป็นลูกครึ่งเกาหลีอะไรมาดูคอนเสิร์ตเกาหลีครั้งแรกวะงงจริงๆว่าตอนนี้อยากเปลี่ยนคอนเทนต์ไปสัมภาษณ์ คนที่แต่งตัวแล้วค่ะแต่งตัวเท่กันมากพี่นาเห็นหลายคนแล้วแต่งตัวเท่กันมากทั้งเกาหลีแล้วก็ฝรั่งแต่ฝรั่งเยอะแปลกว่ายังไม่เห็นคนไทยเลยนะเห็นแต่ฝรั่งกับเกาหลีวันนี้วงที่มีนาชอบที่สุดนะคะก็คือ Oh My Girl นะคะก็มีหลายวงเลยนะวันนี้เยอะมากเดี๋ยวมีนาขึ้นให้ดูนะคะว่ามีวงไหนมาบ้างนะแต่ตอนนี้มีนาเจออะไรที่น่าสนใจนะคะเพราะกลิ่นมันฟุ้งมามากนู่น food truck เต็มเลยแล้วคนก็เยอะมากเช่นกัน นี่ไง Oh My Girl เมนมีนา ชอบน่ารักทุกคนรู้ป่าวว่าในเนี้ย มีมีนาคนเดียวที่ใส่เสื้อกันหนาวคือมีนามันไม่ได้ร้อนเว้ยแต่แบบคือมันโดนแดดแล้วตอนนี้มีนาแสบผิวเว้ย แต่คือก็เด่นนิดนึงอะใส่เสื้อกันหนาวคนเดียวไม่เป็นไรเลยเสื้อกันหนาวอากิฟมโซนะคะตัว sample ตอนนี้นะคะมีนาก็อยู่ข้างในงานแล้วนะคะทุกคน อันนี้มีนาก็จะพูดกับทุกคนตรงๆเลยนะคะ คืออันเนี้ยเขาเชิญมีนามางานนี้ คือพอเขารู้ว่ามีนาจะมา incheon อยู่แล้วเขาก็เลยแบบมาคอนเสิร์ตที่นี่ไหมมีนาก็เลยแบบโอเค มันก็เป็นประสบการณ์ด้วยเนาะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วย แล้วก็อยากพาทุกคนมาดูด้วยนะคะมีนาก็โอเค ก็มาที่นี่ให้ ก็เขาก็จะให้บัตร staff มาใช่ไหมทุกคนก็แล้วก็สามารถเอากล้องเข้ามาถ่ายได้ มันก็เหมือนเป็นสื่อด้วยนะคะ ก็คือโปรโมทคอนเสิร์ตซึ่งก็สามารถทำให้มีนาน่ะสามารถเข้า backstage ได้ ก็อาจจะเก็บภาพบรรยากาศตอนที่ นักข่าวถ่ายศิลปินมาให้ดูนิดหน่อย แต่มีนาคงถ่ายมาแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าไม่อยากเข้าไปยุ่ง backstage เยอะ เอาง่ายๆมีนากลัวโดนด่านั่นแหละ <laughs> แค่นั้นนี้คือนักข่าวอยู่ตรงไหนนะคะมีนาก็อยู่ได้แค่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนไม่ได้แบบว่าโอ้อภิสิทธิ์แบบไปอยู่ข้างหลังกับศิลปินอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ
It's pouring. 잡으려 하면 할수록
In the clouds we hear, just as I feared, we're falling just like these tears.
흩어져가는
K-pop 팬 여러분들과 함께 우리 인천에서 이렇게 멋진 콘서트를 열게 된 것을 대단히 기쁘게 생각합니다.
Shining lights and purple sky, everything's so bright. 기다려왔어 지금이야.
영광이고 행복합니다. 우아의 우연입니다. 반갑습니다.
Look at you so bright. 멈출 수 없어 지금이야. Oh, I'll take you to the moon. Come on up, enjoy your ride. Oh, I'll take you to the moon. Just be ready to enjoy your night. Oh, baby, it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게. Yeah, I wanna work.
그런데요, 여러분 즐거우신가요? 네. 관객분들이 저희 목소리가 잘 들릴 수 있도록 저희 목소리도 좀 키워주셨으면 좋겠고요. 네. 저희가 첫 곡으로 들려드린 곡은 유아 씨 어떤 곡이었죠?
쳐봐 left and right. You know you feel so right. 다른 시선 따윈 don't care. 목이 터져라 소리쳐. You know you feel so
ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วค่ะมีนายังไม่ได้กินข้าวเลยนะนาก็เลยเดินหาแถวโรงแรมนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลนะ แล้วก็ไม่ได้ไกลมันเดินมานิดเดียว นิดมั้ง ซึ่งก็เจอร้านนี้นะคะ มันปิดตี 3นะ ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายของมีนานะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีนาเดินทางไปที่ airport เช้ามาก อันนี้มีนาสั่งเป็น หมูสามชั้นมานะคะ กับ คาบีนี่มัน ซี่โครงเนื้อเอ้ยใช่ป่าวะคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะทุกคนก็มีนาชอบวง Oh My Girl สุดแล้วนะในนั้น สวยทุกคนเลย สวยมากมากมากตัวจริงคือหน้าเล็กมากก็ผิวดีมากแล้วก็สูงนะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ K-pop นะคะ ก็ลองมากันได้นะ เขาก็จัดทุกปีนะ เขาก็จะมีการอัปเดตนั่นแหละว่าline up มีใครบ้าง มีวงไหนขึ้นมาบ้างอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่จัดครั้งที่ 14 นะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่านะคะหิวแล้วนะ ไม่เลยทีนี้จัดโมแต่อัดคลิปชิบหาย อร่อย ร้อน เนื้อนะคะซี่โครง เป็นส่วนที่มีนาชอบที่สุดนะ และคนเกาหลีก็ชอบกินด้วย อร่อยราคาไม่แพงด้วยร้านเนี้ย ตอนนี้มีนาก็อยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คนะคะนาว่ามีนาน่าจะปิดคลิปตรงนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเมือง incheon กันนะ เพราะว่าจริงๆมีนาไม่ค่อยเห็นใครทำ vlog incheon สักเท่าไหร่ แบบมีแต่น้อย นั่นแหละมีนาก็หวังว่ามีนาจะมีเวลาเยอะกว่านี้มีนารู้สึกว่ามีนาแอบวางแผนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากให้มีคลิปแบบนี้อีกเยอะๆนะคะ กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะทุกคน คือมันช่วยมีนาจริงๆนะ แล้วมันก็ support มีนามากๆนะคะอ๋อแล้วก็ก่อนจะไปนะคะ ฝาก ink concert ปีหน้าด้วย incheon k pop คอนเสิร์ตนะเขาจัดการดีนะ แล้วก็มีอาหารเยอะด้วย แต่ว่ามีนาดันกินอิ่มไปก่อนนะ แล้วก็แอบไปส่องแฟชั่นแบบคนที่นั่นดูนะคะ ว่าเขาแต่งตัวยังไงมาคอนเสิร์ต จะบอกว่าสาย cargo กันเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้ว ชิง cargo k pop ก็เดี๋ยวไปแล้วนะคะ แบตกล้องกำลังจะหมดนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
Someone tell me what I need to do to make this feel right. I just want you in my life, keep you warm at night. Baby, I still love you.